เอานะแม่เอานะแม่ หนึ่งสอง เอาบัดนี้เอาบัดนี้หนึ่ง อ๋อยังคาดลงอยู่ทางน่ะ เล็ดเลยล่ะว่าจังเย็นคัก หนึ่งสองสามตัวามหรือเพื่อนไปจะพากันคานลง เอานะแม่ เอา ลอยเป็นอยู่บ่ลอยเป็นบ่เอา ทางนี้เด้บัดเอาทางนี้บัดเอา เขาลอยเป็นอยู่บ่น้ำเด็กน้อยนี่ ญาติว่าบ่เป็น
แต่คือไม่มีอยู่
<laughs> มาจะเฉยหน้า
โอ้ยมาแต่เอาก้า
เออ เอาว่าเจ้าแล้วเหรอได้
เร็วแล้วเร็วค่ะ อ้าวลมเลย
อ้าวเจ้าเพชรน่ะเดี๋ยวจะให้ล้ม